แล้วเจ้าของรถอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยผมเนี่ยอ๋อเอามาจอดไว้นี่เรื่อยไงแต่นี่ผมมาไม่ทันไม่ทันรถไงนี่โค่นก่อนไง
ดันขึ้น
ว่ารถไถของนู้นจะมา
พี่มาจอดรถอยู่ตรงนี้ประจำ
ตอนนี้มันผมไม่ทันเอาออกไงรถต้นไม้มันโค่นก่อน
อ๋อ
ผมเดินออกมาจากบ้านไม่ทันต้นไม้มันโค่น
ลมมันแรงไหม
ลมแรง ไม้โค่นก่อน
แล้วรถเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรเพราะมันยังจอดอยู่ไม่ตีลังกาแต่ตีลังกาที่จะพัง
วิ่งไปได้ตรงบ้านเจ๊เหลียว
ข้อสองเหรอ
แล้วนายก็วอมาปุ๊บพอดีตัดเสร็จ
แมวให้รถหลังไปก่อน เหรอพี่ ใช่ใช่ ล้มทับเนี่ย รถตกไปเดี๋ยวโทรหาตาโน้ตหน่อยให้มายกหน่อย รอบพอดีเลยข้าม
ครับ
น่าจะโดน เสียเงิน ไม่เป็นไรพี่ฟาดเคราะห์ไปเนาะ
ว่าบอก
291ครับ29สาริกาเปลี่ยน2ครับ27ขอท่อคนหนึ่งเปลี่ยน
ไปช่วยแล้วก็มีสลิงดึงอยู่กะว่าเดี๋ยวไงก็ไปช่วยดึงกันขึ้น จะล่อเลย
แล้วถอดยังอ่ะเปลี่ยนยังอ่ะ
เนี่ยมันถอดไม่ออก
น็อตไม่ออกหรืออะไร
อ๋อป้ายไงที่
ใช่ป้ายตัวเนี้ย
ทำให้ยางรถแตก
ใช่
ไปข้างหน้าเขายังมีเบรกจึกหน่อย
เอ้ยเขาถ่ายอยู่
เฮ้ยยัง